ผมจริญ โสพรรณตระกูลชมรมคนพิษณุโลกรักแผ่นดิน ก็คือเราก็ส่วนหนึ่งที่เรามาวันนี้เราตั้งใจที่จะฟังยุทธศาสตร์ในการที่เราจะไป ขยาย กลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับในการที่จะกระตุ้นให้เขาได้รับทราบเพราะว่าเท่าที่ทราบทุกวันนี้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยนะแล้วก็วิธีการที่เราจะ ในการสมัครเข้าไปมีส่วนร่วมใน เวทีประชาพิจารณ์เนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่รู้นะครับแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้ไม่ประชาชนไม่หลงกลนะครับในเมื่อที่ว่ารัฐบาลก็พยายามที่จะทำทุกวิธีทางให้มันผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหนึ่งที่เราคาดคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็คือเราแสดงเจตนารมณ์ให้ชัดเจนไหมล่ารายชื่อกันไหมและอ่านเป็นแถลงการณ์สั้นๆนะครับแล้วก็ให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือประชาชนที่มีส่วนร่วมในนั้นแล้วก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นในการแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าเป็นการหนีน้ำเป็นการอยู่อย่างไรกับน้ำให้เราแก้ปัญหาได้นะครับส่วนนี้และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราต้องมองว่านอกจากการแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วเนี่ยไอ้ภัยแล้งเนี่ย มันจะเป็นยังไงจะแก้ยังไงและไอ้ทางผันน้ำใหม่ที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับสายลำน้ำเก่ายังไงนะครับใครเป็นผู้รับผิดชอบและโครงการต่างๆในระยะเวลาสั้นๆนี้เนี่ยเมื่อทำไปแล้วเนี่ยเกิดไม่เป็นอย่างที่ว่าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับมันก็ฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมาอันนี้เป็นสิ่งที่ห่วงใยเราจะขยายเครือข่ายยังไงให้เขารู้นะครับอันนี้สำคัญในการที่จะ ช่วยให้แนวร่วมเรามากขึ้นแล้วก็เขาจะฟังเสียงเราครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขอนิดนึงตอบตัวแทนจากพิษณุโลกนิดนึงว่า เอาเป็นว่าตัวอย่างที่เกิดขึ้นในเวทีที่จังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับ มันเกิดมีการพยายามที่จะเขาเรียกว่าล็อกโหวตนะฮะให้เกิดขึ้นโดยใช้ตัวแทนภาค ปกครองในท้องถิ่นที่ได้วางตัวไว้แล้วล่วงหน้าว่าให้ใครบ้างมาเป็นคนพูดทีนี้ธรรมเนียมเราลองนึกถึงบรรยากาศนะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธรรมเนียมไทยเราอ่ะถ้าใครนำไปทางไหนเริ่มต้นนะมันก็เหมือนกับขีดให้น้ำมันเดินตามนะมันก็จะไปตามนั้นเรื่อยๆอารมณ์ก็จะโดนลากตามไปพอไอ้คนเริ่มต้นชี้นำมันชี้นำในทางที่ค่อนข้างจะไปในแนวทางที่อยากให้เกิดเนี่ยมันก็จะโดนลากยาวไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นผมกำหนดไว้ตามพื้นที่ที่อยู่ตอนล่างนะครับนี่เราเตรียมแผนกันไว้นี่เราให้ฟังว่ายุทธศาสตร์เป็นอย่างนี้ว่า ผมจะวางตัวไว้ก่อนครับเราคุยกันตลอดระยะเวลาทุกๆระยะเวลานะฮะตอนนี้ผมมีเวลาว่างเมื่อไหร่ผมจะไปลงพื้นที่ทำในกลุ่มย่อยในแต่ละกลุ่มเนี่ยไปทำความเข้าใจอย่างนี้ฮะให้ข้อมูลฮะสิ่งต้นเริ่มต้นต้องให้จากการเริ่มให้ข้อมูลก่อนนะครับ ให้ข้อมูลโดยแกนนำที่ต้องมารับข้อมูลจากจุดที่เราคิดว่าขอพึ่งข้อมูลได้อย่างเช่นพวกผมที่ทำงานหน้าที่ตรงนี้อยู่นะครับหรือชุดไหนที่มีการเชื่อมข้อมูลในพื้นที่อยู่แล้วนะครับก็ขอข้อมูลตรงนั้นไปเสร็จแล้วเราต้องแบ่งกลุ่มกันนะตอนนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าใครคนใดคนหนึ่งทำไม่สำเร็จหรอกครับต้องหลายๆคนร่วมมือกันนะครับกระจายกันให้มากที่สุดกว้างที่สุดเร็วที่สุดเพราะว่าทุกวันเนี่ยเขาคิดอย่างเดียวคือปรับเพื่อแก้เรา นะครับเขาปรับตลอดเวลาเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาที่ผมเปรียบให้ฟังนะครับปรับเพื่อเอาชนะ ไม่ใช่ปรับเพื่อรับฟัง แต่เป็นการปรับเพื่อเอาชนะ ซึ่งทำให้เราต้องพยายามปรับตามเขาหนีเขาทุกวันนะครับทุกวันนี้จากเวทีใหญ่ที่ผมเคยจัดอย่างนี้ผมเปลี่ยนยุทธศาสตร์ใหม่เป็นจัดแค่20-30แต่เราเดินไปหาครับ ผมยอมสละเวลาครับเช้าที่บ่ายที่เย็นที่ฮะ ไปให้มากที่สุดทุกพื้นที่เตรียมเอกสารข้อมูลหอบใส่รถเหมือนอย่างวันนี้ที่ผมหอบมาฝากท่านเนี่ยครับเอาไปอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดแล้วเป็นอย่างไรแล้วมันมีเหตุผลอย่างไรต้องทำอย่างนี้เพราะอะไรด้วยวัตถุประสงค์อย่างไร นะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆให้เขาบอกว่าสิทธิ์คุณมียังไงบ้างเช่นการที่คุณเข้าไปคุณแสดงสิทธิ์โดยการที่คุณอาจจะเขียนลงไปในใบแบบฟอร์มได้ว่าคุณไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ นะครับก็เป็นสิทธิ์อย่างหนึ่งของเรากับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราควรจะต้องมาร์กตัวคนที่อยู่ในพื้นที่ที่เราไปสัมผัสแล้วเราเห็นอย่างเช่นพี่ผู้ใหญ่ อย่างเช่นท่านสาวัตรที่มีความคิดอย่างนี้ฮะมองภาพใหญ่ออก ผมมองอย่างนี้นะครับเปรียบว่าคนที่ตีภาพใหญ่ออกตีภาพใหญ่เป็นเนี่ย มันเหมือนอาวุธหนักฮะ มันเหมือนปืนใหญ่มันเหมือนลูกระเบิดฮะแต่ถ้าคนที่ไปมองประเด็นย่อยจ่ายเท่าไหร่ทำไมต้องตรงนี้ทำไมอย่างนั้นเกี่ยงงอนเรื่องเล็กเล็กน้อยๆมันเหมือนใช้ปืนเล็กยาวยิงกันเหมือนปืนสั้นยิงกันมันยิงแค่เจ็บมันไม่ตาย มันต้องเอาคนที่เอาภาพใหญ่ๆมันต้องเอาลูกปืนใหญ่ยิงตุ้มตุ้มให้มันเห็นความเสียหายกว้างๆนั่นคือคนที่เราจะต้องพยายามไปหาฮะ เหมือนกับผมเนี่ยลงพื้นที่เนี่ยผมก็มองคนนี้แหละมาตัวคนนี้แหละชี้ไว้คนนั้นแหละชี้ไว้พอหลังจากจบเวทีปั๊บเดินเข้าไปคุยแล้วเรียกมานั่งคุยกันแล้วใส่ข้อมูลลงไป เพิ่มเติมลงไปให้เขาให้มากที่สุดแล้วพยายามชี้นำเขาว่าถามเรื่องนี้ประเด็นนี้พูดเรื่องนี้ประเด็นนี้ในเวทีวันนั้นเพื่ออะไรฮะเพื่อให้คนคล้อยตามนะครับเพราะคนที่ไปยืนพูดหน้าไมค์เนี่ยคือคนที่ลากให้คนที่อยู่ในห้องประชุมทั้งหมดเนี่ยตามมาถูกไหมฮะ ถ้าเราไม่ทำเช่นนี้นะครับเราก็ตกเป็นเครื่องมือแล้วเราก็ตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเพราะเขาจะใช้คนที่พูดนำในลักษณะที่พาลากออกไป นะครับเราต้องดึงกลับมาฮะเราต้องหาคนที่พูดอย่างนี้ลักษณะเช่นนี้ที่เข้าใจข้อมูลดึงเอาเข้ามาอยู่ในเกมเราผมพูดกับผอ.คนที่มีความคนที่ทำงานและด้านความรับผิดชอบการมีส่วนร่วมของโครงการสบช.ครั้งนี้ว่า ผมต้องเอาคุณมาเล่นในเกมผม ผมจะไม่ยอมให้ภาคประชาชนเดินลงไปเล่นในเกมคุณเด็ดขาดแล้วเรามาสู้กัน ผมพูดกล้าพูดกันอย่างนี้นะ ผมปะทะคารมกันอย่างนี้นะ ผมเองนะโดนกากบาทหน้าผากกันทั้งคู่อะ มันเอาชื่อผมรูปผมไปขึ้นจอเวลาที่มันไปสัมมนาที่ไหนมันจะไปบอกไว้เลยไอ้สองคนนี้มันตัวป่วน ผมน่ะโดนข้อหาขยะตั้งแต่เมื่อคราวเชียงใหม่ แต่เราต้องทำเพราะอะไรทั้งที่เกียรติยศศักดิ์ศรีเราก็มีแต่ต้องทำเพราะอะไรถ้าคนอย่างพวกเราไม่ ลุกขึ้นมาทำ พี่น้องที่นั่งอยู่ในห้องนี้ถามหน่อยนะครับจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมามากกว่าที่เคยได้รู้ไหม เพราะเขาไม่พยายามให้รู้นะฮะอย่างที่ผมนำเข้าสู่รายการเบื้องต้นไงครับว่าหากไม่มีคนชื่อศรีสุวรรณจันยา ฟ้องศาลแล้วมีคำสั่งศาลตกมา วันนี้เราไม่ได้นั่งคุยกันอยู่อย่างนี้นะครับพรุ่งนี้คุณไปยืนรอได้เลยหน้าบ้านคุณนะแมคโครมันจะไปจอดอยู่หน้าบ้านคุณแล้ว ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่ามันกำลังจะเกิดแล้ว ไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดมันจ้องจะเกิดอยู่ทุกวินาทีนะครับเขาจะพยายามสรุปให้เกิดเหตุการณ์เกิดโครงการให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แต่จากการที่เราทำการบ้านกันอย่างหนักประสานกับทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้อย่างมาก นะครับผมขอเอ่ยนามนะฮะขออนุญาตเอ่ยนามเพราะท่านเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การเอ่ยนาม นะครับ 4-5 ท่านที่เราทำเวทีร่วมกันมาคนแรกนะฮะคุณสุวัฒน์ชาวปีชาคนนี้เป็นคนที่เป็นมือก่อสร้างอันดับต้นๆของประเทศไทย นะครับท่านเป็นนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยคนที่สองดร.สุวัฒนาจิตตรดากรนะครับท่านเป็น ประธานคณะอนุกรรมการทรัพยากรแหล่งน้ำของวิศวกรรมสถานท่านที่สามดร.รองศาสตราจารย์ดร.บัญชาขวัญยืนท่านเป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนท่านที่สี่นะฮะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทีคาวุฒิพุทธาภิรมย์ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการเขื่อน ด้านการบริหารโครงการเขื่อนด้านการสร้างเขื่อนมือสร้างเขื่อนเลยนะครับ แล้วผม อดีต ผมคือวิศวกรนะ ตัวผมเองเนี่ยคือวิศวกรแล้วผมเองเนี่ยครับคือคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างเขื่อนเขาแหลมหรือปัจจุบันคือเขื่อนวชิราลงกรณ์ เราสู้กันด้วยเหตุผลนะ เราสู้กันด้วยข้อมูลเราสู้กันด้วยปัญญาเราไม่ได้สู้ด้วยอารมณ์เราไม่ได้เอาแพ้เอาชนะกันด้วยอารมณ์นะ เราสู้กันด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันคือเราต้องการหาทางแก้ไข บนพื้นฐานของปัญหา ไม่ใช่เอาตัวเลขของเงินมาเป็นตัวปัจจัยในการตัดสิน นะครับ ผมตอบภาพรวมกว้างๆว่าทุกคนมีส่วนร่วมนะครับเพราะเขากำลังจะล้วงเงินออกจากกระเป๋าท่านมาเป็นเงินที่ใช้จ่ายในโครงการครั้งนี้ ผมตอบท่านสารวัตรกำนันนิดนึง ถามว่ามันเสร็จไม่ทันแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรในฐานะประสบการณ์ตรงของผมผมถามอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดการเขื่อนทั้ง 4-5 ท่านที่ผมกล่าวนามมา จากคนที่มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ถามว่าโครงการระดับนี้5 ปีพอไหม โดยประสบการณ์ผมเองผมอาจจะตอบได้แต่ผมไม่แน่ใจในคำตอบของผมว่าจะยืนยันไหมถามกลับไปที่ทางวิศวกรรมสถานทุกคนตอบเป็นคำเดียวกันว่าไม่มีทาง และท่านลองคิดดูหากไม่สำเร็จก็เท้าความกลับไปถึงเมื่อกี้ที่เราพูดกันว่าไอ้เงินประกันโครงการกับการที่เขาเบิกล่วงหน้าไปมันสมเหตุสมผลกันไหมครับเบิกไป30แต่ละประกันแค่10ความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วเกิดถ้ามันไม่สำเร็จใน5 ปีแล้วมันทิ้งซากปรักหักพังของงานก่อสร้างที่มันเกิดขึ้นมาเหมือนกับซากปรักหักพังที่เรากำลังต้องจ้างเงินในการรื้อถอนทำลายในโครงการโฮปเวลที่ต้องรอเวลาอายุความหมดหลังจาก20 ปี มันคุ้มเงินไหม